สวัสดีครับ EP เช้า EP 2เนาะไทยเช้าก็ผ่านนะครับผมไทยเช้าในห้องก็ไม่ได้ลงนะครับให้ดูเล่นเฉยๆนะ ไทยเช้ามันแป๊กๆยังไงไม่รู้นะครับอันนี้ครับผมจีนวีนะใครไม่ทันแล้วมั้งถ้าใครทันก็ทันนะเพราะเว็บแอดมินก็ปิดอยู่10โมง10โมงครับจีนวีนะออก10โมง5นาทีปิดก่อนออก5นาทีนะครับผมนะ ในลาว HD 92นะครับใกล้เวลาแล้วครับมาดูจีนเช้ากันครับผม แอดมินฟัน5นะครับ56156นะครับ56195416และ3598นะครับผมชอบ56นะครับ156สวยนะ156956นะ หลักร้อยเนี่ยจะเป็นเลขคี่นะครับผมนะ ตามนี้นะครับโชคดีมีตังใช้นะครับกับ แอดเซียนบ้านหุ้นอย่างเซียนนะครับผมก็ยินดีกับนี้เช้านะใครเป็น FC นะนี้เช้าก็ได้12นะครับตัวเน้นนะ มา12นะครับตัวเน้นได้เนาะ ใครใส่เน้นไปตามแอดมินก็ได้นะครับนี้เช้า01421นะได้นะ ถ้าเอา1ก็โอเคนะ เอา4เอา2ก็กระกักอยู่ครับ1กับ2นะว่าจะ ลงเล่นตัวไหนถ้าเอา1ก็คงได้3เด้งนะได้1บนล่างแล้วได้2เจาะ1 2เน้นนะ1เอา2ก็เลยได้แต่2เด้งเจาะ1 2เน้นอ่ะแค่นี้กันละกันนะครับผมนะสำหรับคนที่อยากเข้าห้อง VIP Admin นะครับผมไม่มีอะไรครับผม ก็สมัครเว็บแอดมินนะครับผมนะก็จะได้เข้าห้องฟรีเลยนะครับผมนะใครที่แทงตามเว็บตามเว็บเองอยู่แล้วเพราะได้ราคาดีกว่าซื้อกับเจ้ามือนะ ซื้อเองกับเจ้ามือก็ ปลอดภัยน้อยนะครับผมสำหรับแอดมินก็มีเว็บที่เชื่อถือเชื่อใจและเล่นมาหามายาวนานนะครับผมแอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์06234นะครับ01563นะครับตามนี้นะ สมัครเว็บที่แอดมินแนะนำก็เข้าห้องฟรีได้เลยนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปก็ลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับผมนะโชคดีมีตังค์ใช้กับแอดเซียนบ้านหุ้นอย่างเซียนจีนเช้า สวยๆครับผม5นะครับรวยๆครับผม